จะบอกว่าง่ายก็ไม่เชิง จะบอกว่ายากก็ไม่ใช่ คือมันเป็นการที่เราทำงานด้วยกันหลายฝ่ายครับ อย่าง step แรกเลยว่าก็คือเราต้องไปเข้าใจลูกค้า ต้องคุยกับทีม strategy ทีม strategic planner เนี่ยเขาก็จะวางว่าต้องการมี strategy ในการทำคอนเทนต์ขายของลูกค้ายังไง ส่วนหน้าที่ของคนคิดคอนเทนต์เนี่ย step ต่อมาคือว่าเราต้องมาทำ pillar คอนเทนต์ให้ตอบโจทย์กับ strategy ที่วางไว้ ให้มันเข้ากันให้มันพอดีกัน ซึ่งการทำคอนเทนต์นะครับมันก็มีหลายเรื่องที่ต้องคิด อย่างแรกเลยว่าก็คือเรื่องของ pillar ว่าภาพรวมของเดือนเนี่ยแบรนด์เนี่ยควรจะสื่อสารไปในทางไหน คือถ้ามันหนักไปทางโปรโมชั่นหมดเลยเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยน่าสนใจ ถ้ามันเทไปทาง knowledge ทางความรู้หมดเลยเนี่ยเราก็จะขายของไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเราทำเราต้องทำ pillar มาเพื่อ balance ความเป็นแบรนด์ ความการสื่อสาร การขายของเราต้อง balance มันให้ดี แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยให้โจทย์อะไรเรามา ถ้าลูกค้าให้โจทย์มาว่าฉันอยากจะทำ community เต็มตัว เราก็อาจจะสัดส่วนโปรโมชั่น สัดส่วนการขายของ สัดส่วนโพสต์สินค้าเนี่ยก็จะลดลงมาหน่อย แต่ถ้ามาเน้นเรื่องโปรโมชั่นในเรื่องอะไรพวกนี้เลย เราก็จะแนะนำไปว่ามันอาจจะไม่ work ซึ่งมันอาจจะต้องมีคอนเทนต์ให้ความรู้บ้าง อาจจะต้องสร้าง community ขึ้นมาบ้าง เพราะว่าในปีนี้เรื่อง community เนี่ยค่อนข้างสำคัญในการขายของ ถ้าเราสร้าง community ให้มันแข็งแกร่ง ให้มันยั่งยืน ให้มันมั่นคงลูกค้าอยู่ใน community เราเนี่ยยังไงเขาก็ซื้อของเราครับอ่ะกลับมาที่ว่าแล้วเราต้องคิดคอนเทนต์ยังไงบ้างคอนเทนต์เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆวาง ค่อยๆคิดว่า เอ้ย เราอยากพูดอะไรกับคอนเทนต์นี้ สมมุติว่าเป็นคอนเทนต์ความรู้ เราอยากให้ความรู้ยังไง แล้วเราจะแทรกการขายของเข้าไปตรงไหนได้บ้าง ผมยกตัวอย่างเช่นอาหารสุนัขแล้วกัน อาหารสุนัขสำหรับหมาอ้วนสำหรับหมาน้ำหนักเกิน เราจะขายของนี้อันนี้ยังไง การให้ความรู้ก็คือเช่น เราทำความรู้ว่าโรคที่น้องหมาอ้วนต้องระวัง เราให้ความรู้ไปอย่างนี้เลยว่าเออมีโรคอะไรบ้างที่เจ้าของเนี่ยต้องระวังถ้าหมาของคุณอ้วน ไล่ไล่ไล่ไปปุ๊บแล้วเราค่อยปิดท้ายว่าทางเราเนี่ยมี product สำหรับน้องหมาอ้วน เป็นอาหารสำหรับให้สูตรฟิตสูตรอะไรพวกนี้ให้เขาลดน้ำหนักได้ มันก็จะค่อยๆ แทรกการขายของเนี่ยไปไปอย่างนั้นครับ พอเราได้ไอเดียว่าอ่าเราจะทำคอนเทนต์มีประมาณนี้ เราต่อมาก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของ Copy คำซึ่ง Copy คำอะครับในโลกโซเชียลอะมันมันเร็วมากสมัยเนี้ยทุกเพจมีคอนเทนต์เราเลื่อนไปยังไงก็เจอแต่คอนเทนต์แล้วเราจะทำยังไงให้คนเขาหยุดอ่านของเรา Copy เนี่ยสำคัญ Copy และรูปเนี่ยถ้าสไลด์มาเนี่ยเราก็ควรที่จะให้เขาเนี่ยหยุดตรงนี้ได้ ก็คอนเทนต์เนี่ยถามว่ามันง่ายไหมมันก็มันก็ไม่ใช่ง่ายเนาะแต่ถามว่ามันยากไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ยากเพราะว่ายุคนี้เราก็มีเครื่องมือให้ให้ช่วยเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่คอยช่วยเหลือเรา ว่าเราคิดไอเดียไม่ออกเราอาจจะไปถาม ChatGPT ถาม Google Bard ว่าเอ้ยมีไอเดียอะไรบ้างไหมแล้วเราค่อยเอาตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดมาลงคอนเทนต์อีกทีหนึ่งก็ได้
ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เรื่องการตลาดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามเพจ NinaDigital นะคะ หรือถ้าอยากให้ทีมของครูหนิงนีน่าช่วยดูแลการตลาดออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจคุณ ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ